nickypowerfulmind ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ดีๆ ขอนำเสนอในหัวข้อเรื่อง สิบ เคล็ดลับ พร้อมรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกท่านได้เตรียมตั้งเป้าหมายสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันหรือยังคะ พิมพ์หมายเลขหนึ่ง ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ มาติดตามในบทความต่อไปนี้นะคะ เมื่อเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่เราทุกท่านสามารถตั้งเป้าหมายได้ใหม่ และเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เพื่อให้ชีวิตในปีนี้ดีขึ้นกว่าเดิม การตั้งเป้าหมายสิ่งที่ควรทำสามารถช่วยให้เรามีทิศทางในการพัฒนาตนเอง รวมถึงสร้างแรงจูงใจเพื่อให้เราก้าวหน้าไปในทิศทางที่ได้ตั้งใจไว้ มาติดตามกันค่ะว่า สิบ เคล็ดลับพร้อมรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้มีอะไรบ้าง เพื่อให้ทุกท่านสามารถเริ่มต้นปีด้วยการวางแผนเพื่ออนาคตที่ดีขึ้น เคล็ดลับข้อที่หนึ่ง จัดการวางแผนการเงินใหม่ให้เป็นระบบ ปีใหม่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการทบทวนสถานการณ์ทางการเงินของเรา เราควรทำงบประมาณ รายรับรายจ่าย วางแผนการออมและการลงทุนเพื่ออนาคต รวมถึงตั้งเป้าหมายการออมที่ชัดเจน เช่น ออมเพื่อซื้อบ้าน รถยนต์ หรือลงทุนเพื่อเกษียณอายุ การมีแผนการเงินที่ชัดเจน สามารถช่วยให้ทุกท่านจัดการการเงินได้ดีขึ้น และสามารถลดภาระหนี้สินได้ เคล็ดลับข้อที่สอง ควรจัดระเบียบที่อยู่อาศัยและสถานที่ทำงาน สิ่งแวดล้อมที่เป็นระเบียบเรียบร้อย ช่วยให้เรามีสมาธิ และรู้สึกดีมากขึ้น ขอให้ใช้โอกาสในช่วงปีใหม่ ทำความสะอาดบ้าน และจัดระเบียบโต๊ะทำงาน นอกจากนี้ การจัดเก็บของให้เข้าที่เข้าทาง ช่วยให้เราประหยัดเวลาในการหาสิ่งของต่างๆ และยังรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น เมื่ออยู่ในพื้นที่ที่เป็นระเบียบนะคะ มาถึงเคล็ดลับข้อที่สามค่ะ ข้อนี้ก็ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ การดูแลสุขภาพและตั้งเป้าหมายการออกกำลังกาย สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราทุกคนควรให้ความเอาใจใส่ ดังมีคำกล่าวว่า Health is wealth สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่ง การตั้งเป้าหมายสุขภาพเช่น การออกกำลังกายเป็นประจำ การรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ การดื่มน้ำให้มากขึ้น อย่างน้อยควรดื่มน้ำวันละ หกถึงแปด แก้วให้ได้นะคะ การนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ เพราะว่าช่วยให้เรามีพลังงานและสุขภาพที่ดีขึ้น ขอให้ลองตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้ เช่น ออกกำลังกายสัปดาห์ละ สาม ครั้ง เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย บำรุงร่างกายด้วยเกลือแร่และวิตามินที่จำเป็น จำกัดการรับประทานอาหารที่มีน้ำตาลหรือให้ความหวานนะคะ อีกทั้งยังควรต้องดูแลสุขภาพทั้งกายและใจให้ดี ให้มีอารมณ์ที่แจ่มใส ไม่เครียดนะคะ ควรรู้จักการกับความเครียดให้ดี เพราะว่าความเครียดนั้นเป็นบ่อเกิดแห่งการนำพามาซึ่งการก่อให้เกิดโรคร้ายต่างๆได้นะคะ เคล็ดลับข้อที่สี่ การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ในยุคปัจจุบันนี้ การพัฒนาทักษะใหม่ช่วยเพิ่มโอกาสในชีวิต ไม่ว่าเป็นเรื่องงานหรือความสุขส่วนตัว ลองตั้งเป้าหมายในการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เช่น การเรียน เอ ไอ การทำอาหาร หรือการเรียนภาษาต่างประเทศ สิ่งเหล่านี้ทำให้เรามีความสามารถเพิ่มขึ้น และเปิดโอกาสในการพัฒนาตัวเองในอนาคตได้อีกด้วย มาถึงเคล็ดลับข้อที่ห้าค่ะ การวางแผนท่องเที่ยวและหาประสบการณ์ใหม่ๆ การที่เราได้ออกไปพบเจอโลกกว้าง ช่วยให้เราเปิดมุมมองใหม่ๆได้ และเป็นการพักผ่อน ผ่อนคลายจากการทำงาน ขอให้เราตั้งเป้าหมายว่าจะไปท่องเที่ยวที่ไหนในปีนี้ หรือทำกิจกรรมที่ไม่เคยลองมาก่อน เช่น การเดินป่า ดำน้ำ หรือปีนเขา เพื่อสร้างความทรงจำที่ดี และยังได้ผจญภัยในสิ่งที่แปลกใหม่อีกด้วย เคล็ดลับข้อที่หก การบริหารเวลาให้มีความสมดุล ทุกท่านควรจัดสรรเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะว่าช่วยให้เราสามารถทำทุกอย่างได้สมดุล การใช้เครื่องมือหรือแอปพลิเคชัน จัดการเวลาเป็นหนึ่งในวิธีที่ดี ลองตั้งเวลาในการทำงาน การพักผ่อน และการออกกำลังกายให้เหมาะสม เพื่อให้เราสามารถทำทุกสิ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ เคล็ดลับข้อที่ เจ็ด ควรสร้างนิสัยการอ่านหนังสือเป็นประจำ เพราะการอ่านหนังสือช่วยเสริมสร้างความรู้และพัฒนาความคิดจินตนาการของเรา การตั้งเป้าหมายการอ่านในปีนี้ โดยเริ่มจากการเลือกหนังสือที่น่าสนใจ เช่น หนังสือพัฒนาตนเอง หนังสือธุรกิจ หรือวรรณกรรมที่สร้างแรงบันดาลใจต่างๆ หรือการอ่านหนังสือประเภท How to หรือ Self Help นะคะ การอ่านหนังสือไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มความรู้ แต่ยังช่วยให้เรามีความคิดสร้างสรรค์และมุมมองที่กว้างขึ้นได้อีกด้วย เคล็ดลับข้อที่ แปด ปรับปรุงการสื่อสารและพัฒนาความสัมพันธ์ การสื่อสารที่ดีช่วยให้ความสัมพันธ์ในชีวิตประจำวันของเราราบรื่นขึ้น ลองตั้งเป้าหมายในการพัฒนาทักษะการสื่อสารและสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เช่น การฟังอย่างตั้งใจ การแสดงความรู้สึกที่แท้จริง การมีความเคารพในมุมมองของผู้อื่น การหยุดวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น รวมทั้งตัวเองอีกด้วยนะคะ การให้ความสำคัญกับบุคคลรอบข้าง ไม่ว่าเป็นคนในครอบครัว ในที่ทำงาน หรือในสังคมโซเชียลมีเดียก็ตาม เราควรจะเคารพสิทธิ์ของทุกคนนะคะ ไม่สร้างความเดือดร้อนที่ก่อให้เกิดขึ้นทั้งต่อตนเองและต่อผู้อื่น รวมทั้งสังคมในวงกว้างอีกด้วย การปรับปรุงการสื่อสารและพัฒนาความสัมพันธ์นี้ช่วยให้เราอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นสุขนะคะ เคล็ดลับข้อที่ เก้า ควรจัดสรรเวลาให้ตนเองและทำสิ่งที่รัก การใช้เวลากับตนเองนับว่าเป็นการเติมพลังและทำให้เรารู้สึกถึงความสุขในชีวิตประจำวัน ขอให้ลองกำหนดเวลาในแต่ละวันว่า เราได้ทำสิ่งที่เราชอบหรือยัง เช่น การดูหนัง ฟังเพลง การอ่านหนังสือ การทำอาหาร หรือทำกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ เพื่อให้เรารู้สึกผ่อนคลายและมีสมดุลในชีวิตมากขึ้น มาถึงเคล็ดลับข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่สิบนะคะ การตั้งเป้าหมายที่มีความหมายและควรทำอย่างมีวินัย การตั้งเป้าหมายเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรามีทิศทางและมุ่งมั่นในสิ่งที่ทำ ขอให้เขียนเป้าหมายที่มีความหมายสำหรับเรา และวางแผนที่ทำอย่างต่อเนื่อง โดยเริ่มจากการตั้งเป้าหมายเล็กๆ และควรทำอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายใหญ่ในระยะยาว เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สิบ เคล็ดลับที่ Nikki Powerful Mind ได้นำเสนอ หวังว่า สิบ เคล็ดลับนี้ อาจเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านได้ในการตั้งเป้าหมายสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ เคล็ดลับ สิบ ข้อนี้นะคะ ถือว่าเป็นแนวทางที่สามารถช่วยให้เราสามารถใช้ในการวางแผนและพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเริ่มต้นปีด้วยการวางเป้าหมายและตั้งแผนปฏิบัติ ช่วยให้ชีวิตของเรามีทิศทางที่ชัดเจนขึ้น และรู้สึกมีความสุขมากขึ้น มีความสมดุลในชีวิต ส่วนตัวและการทำงาน ขอให้ระลึกไว้ว่าเราควรให้เวลากับตนเอง และสนับสนุนตนเองให้ไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้อย่างมั่นใจและมีวินัยนะคะ Nikki Powerful Mind ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และให้กำลังใจช่อง Nikki Powerful Mind แล้วพบกันในตอนต่อไปนะคะ Have a powerful mind สวัสดีค่ะ